Lisa, right here for us. Looking right here for me. Excellent. And one more right here, Lisa. Lisa, looking right here. Lisa.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบบ่ายกันค่ะลิลลี่ คลิปนี้จะมายำโมเมนต์แบบรวบตึงของลิซ่าในงานลูกโลกทองคำต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ แถมรวบรวมคอมเมนต์จากพี่สาวชาวเน็ตที่ชื่นชมลิซ่ามาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยค่ะ ขอเริ่มกันด้วยช่วงที่ลิซ่ากับแม่ปรีนะคะ เดินออกมาคู่กันตอนประกาศรางวัลค่ะ มีคนในงานตะโกนชื่อลิซ่าด้วยนะคะทุกคน เขาตะโกนว่า วู้ลิซ่า เป็นไงล่ะคะ famous สุดๆค่ะ ต่อมานะคะ น้องลงจากเวทีก็มานั่งรวมกับกลุ่มพี่ๆนักแสดง The White Lotus นะคะ แล้วก็มีรูปคู่โมเมนต์โมใจร่วมกับคนอื่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพทริก แม่ปาร์เกอร์โพซี นาตาชา เดวิดเบอร์นาร์ด เมาท์มอยกันฉ่ำเลยค่ะ รวมถึงคนนี้ด้วยนะคะ จะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ เพราะในที่สุดลิซ่าก็ได้ถ่ายรูปกับพี่สาวอาริอาน่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากเฉียดกันไปเฉียดกันมาอยู่หลายงานนะคะ ซึ่งใช้เวลาถึง หก ปีค่ะ กว่าจะมีรูปคู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และมีเม้นต์หนึ่งนะคะ บอกว่าอาริอาน่าและลิซ่ามีเส้นทางที่คล้ายกัน ทั้งคู่เป็นนักร้องและเป็นนักแสดงที่กำลังมาแรง บุคคลที่มีความสามารถอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งดูเหมือนจะเจอกันในทุกงาน อุ๊ยจริงมากเลยค่ะ ทั้งคู่เนี่ยมีเส้นทางคล้ายๆกันเลยนะคะ แถมพี่สาวยังกดติดตามลิซ่าบน อินสตาแกรม อีกด้วยอ่ะ แล้วถ้าโมเมนต์พี่สาวอาลิกับลิซ่าคือที่สุดแล้ว คุณคิดผิดค่ะ เพราะนี่คือแมตช์หยุดโลกอีกหนึ่ง นี่นะคะ บุคคลที่เข้าได้กับทุก energy ไม่มีใครกล้าเมินค่ะ ลิซ่ากับชาลี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ว้ายโซเชียลแตกลุกเป็นไฟเลยล่ะ ต่อมานะคะ หนูได้รวบรวมความเห็นของพี่สาวชาวเน็ตที่พูดถึงลิซ่ามาให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยค่ะ เมนแรกนะคะบอกว่าเธอพาตัวเองก้าวขึ้นสู่ระดับร็อกสตาร์ขณะเดียวกันเธอก็ปรากฏตัวบนเวทีอีเวนต์ระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายการแสดง สิ่งที่ iconic ที่สุดคือชื่อเสียง สถานะ และอิทธิพลของลิซ่า จุดที่เธอสามารถไปถึงได้ ฉันแทบไม่กล้านำเธอไปเปรียบเทียบกับใครในวงการเคป๊อปเลย จึงไม่แปลกที่หลายคนจะรู้สึกหวั่นไหว เพราะยังไม่มีใครไปถึงระดับอิทธิพลเช่นเดียวกับเธอได้ ว้าย เมนแรกก็จับใจแล้วนะคะ และเมนต่อมาค่ะ เธอเป็นคนที่เป็นธรรมชาติมากๆ จนแทบไม่น่าเชื่อ ดูเธอสิ ถูกต้องค่ะ ลิซ่ามีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆเลยนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าตื่นเต้น เผลอๆก็คือไม่ตื่นเต้นเลยหรอ เพลง Rockstar ดังขึ้นเป็นเพลงเปิดตัว ลิซ่าทำให้คนดูหัวเราะได้ ชุดก็โดดเด่น งานผมเมคอัพก็เป๊ะ เธอคือซูเปอร์สตาร์ตัวจริง และเม้นต่อมาค่ะ ลิซ่าที่รักของฉันทำได้ยอดเยี่ยมมาก และยังสวยสง่าราวกับหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่งอีกด้วย จะขออะไรมากไปกว่านี้ได้อีกล่ะ สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าขอสาบานเลย ต่อให้เรียกเธอว่าราชินีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ก็ยังไม่อาจยกย่องเธอได้สมศักดิ์ศรีหนึ่งในผู้หญิงเอเชียที่ประสบความสำเร็จที่สุด ทั้งในด้านภาพลักษณ์ วิดีโอ และสไตล์ Oh my god ลิซ่า คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จริงจังเลยนะพระเจ้า มันช่างเหนือจริงเหลือเกิน ที่เธอทั้งสวย สมบูรณ์แบบ มีพรสวรรค์ เป็นที่รัก เป็นทุกอย่างในชีวิตทุกอย่างจริงๆ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เธอก้าวขึ้นเวทีเพื่อทำหน้าที่พิธีกร ท่ามกลางเสียงเพลงของตัวเอง ความตัวแม่ขั้นสุด และคอมเมนต์ต่อมานะคะ แม้ภาพจะชัดแค่ สาม พิกเซล แต่ก็ยังเป็นหนึ่งในเดรสที่สวยที่สุดที่เธอเคยใส่ในชีวิต มีคนตะโกนเรียกชื่อเธอ เธอคือเจ้าหญิงของผู้คนอย่างแท้จริง ฉันพูดคำนี้ได้เต็มปาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เธอคือดาราหญิงที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียและไทยรวมกัน นี่คือสุดยอดแห่งความเป็นไอคอน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ลิซ่าดูเปล่งประกายสุดๆ และยิ่งทวีความสวยขึ้นในช่วงนี้ เธอดูดีมากจริงๆ ต่อให้ฉันไม่ใช่แฟนคลับเธอ หากได้เห็นแบบนี้ก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลย ว่าเธอเฉิดฉายมาก ทุกสิ่งที่เธอสวมใส่ในวันนี้ ทั้งลุคคือความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง และคอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฉันขอสาบานต่อหน้าพระเจ้าเลยว่าเธอสวยมาก และเธอรู้ตัวดี โอ้ my god คนที่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น ช่างโชคดีเหลือเกิน ทุกคนอย่าลืมไป engage ให้กับลิซ่าใน TikTok แล้วก็ ไอ จี กันด้วยนะคะ สื่อลงรูปลิซ่าเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากได้ engage จึ้งๆแบบงานที่ผ่านมานะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆค่ะ และที่สำคัญยังมีช่วง after party อีกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าลิซ่าจะเข้าร่วมไหมนะคะ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งหรือเปล่าต้องมารอติดตามชมกันค่ะ และถ้าใครไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของลิซ่าแบบไวๆ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Lisa, right here for us. Looking right here for me. Excellent. And one more right here, Lisa. Lisa, looking right here. Lisa.